สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องมามีกินข้าวด้วยกันวันนี้มาต้มปลาเปิ้นฮ้องว่าปลาบ้วงนะใส่อะหยังใส่หอมกระเทียมเอ้ยไม่ใช่โลใส่ <laughs> อู้ผิดใส่หอมหัวใหญ่ใส่พริกพริกหยวกแล้วก็ใส่อ่าใบหยังก็ป่อใบยอดส้มป่อยเจ้าพ่อแม่พี่น้องมามากินข้าวด้วยกันไปหาหมอมาเดียวนี่เจ้าพ่อแม่พี่น้องก็เลยมาจ้าเนอะอืมส้มเหมาะขนาดยอดส้มป่อยพ่อแม่พี่น้องเอาใส่ต้มปลานี่นะลำขนาดนี้ยอดส้มป่อยเจ้าพอดีมันออกหน้าบ้านเนาะอืมอืมเหมาะปลาบ้วงวันนี้ลมแห้งขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่หลมแปลกๆ
มีพายุวันนี้ไปเจาะเลือดมาพรุ่งนี้ไปฟังผลเจาะหาน้ำตาลในเลือดไปแล้วอืมใส่พริกพริกนี่แบบเผ็ดแล้ว
หน้อยมันแจ้ง
อืม
หน้อยมันแจ้งพ่อเนี่ยเนี่ยมันกด
อร่อย เออ
แจ้งกดหา
เดี๋ยวก่อน
ตุ้มเกิน
ล้ำขนาดพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขามีอันนี้ตัวนี้แล้วปูอ่องโอ้ล้ำแต่ล้ำว่าหอพ่อแม่พี่น้องเหมาะกินข้าวข้าวเจ้าก็ได้นะเจ้าเจ้าบอกกินไม่ยากอืมอร่อยล้ำขนาดมาต้มปล่อย ตอนนี้ยังไปไม่ถึงดวงดาวเลยเจ้า คลิปคนดู คนเข้ามาดูน้อย ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาดูกัน มาชมไร่ มาชมคลิปของเฮานะเจ้า ขอบคุณจัดหนัก แม่เจ้านางก็พยายามที่เข้าไปดู ของเอฟ ของหมู่เปื่อนๆนะเจ้า บางทีมันยัง อยู่ร้านนะเจ้า มันบ่มีเวลาที่เข้ามาพอ จะพยายามเข้าไปกดดูนะเจ้า อืม อร่อยมาก เหมาะขอโทษพ่อแม่พี่น้อง ส้มส้ม ตีลำปาง อากาศขมุกขมัว ฟ้า มีแต่ควันเนอะ ควันนักขนาดเลย แล้วก็ร้อนที่สุดของจังหวัดลำปาง เพราะเหมือนกับเปิ้นเผา เผาป่า นักเลยแล้ว ควันมันเลยเยอะ มันทำให้อากาศร้อน เมื่อวานนี้สี่สิบเอ็ดองศา วันนี้เท่าใดบ่ฮู้ยังบ่ได้ดูเลยอะ คนบ่สบายเยอะฮะ ไปก่อนเน้อพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านนะ ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า